ใครอยากรู้เรื่องใดก่อนครับว่าที่พี่หมอไปมานะครับเป็นไงบ้าง ก็เดี๋ยวตามไล่ตามเลยนะครับอันดับแรกนะครับวันนี้ครม.มีการ ประชุมหรือว่ามีมติอะไรไหมก็ตอบว่า <laughs> โบเบนะครับ มีใครมีข่าวบ้างไหมฮะว่าตัวครม.เป็นไงบ้างนะครับวันนี้เป็น วันอังคารนะครับอังคารที่8นะครับก็ หลังจากที่มันถูกเลื่อนมาเมื่อวันที่22นะครับมีคนพยากรณ์ว่าวันที่22 8มา22กุมภา นะครับ สัปดาห์ถัดไปก็คือ1มีนาแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่2ก็คือตัว8มีนานะครับว่า จะมีการเข้าถูกไหมฮะได้ยินข่าวมาแว่วๆพี่หมอก็ไม่รู้ว่าแหล่งข่าวไหนนะครับว่า มันจะมีการนำเสนอตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเข้าครม.อันนี้จริงไหมฮะวันนี้ มีใครรู้ไหมฮะจริงไม่จริงว่าวันนี้มีเข้าไหมนะครับพี่หมอก็ตามมาแต่เช้านะครับปรากฏว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับครม.วันนี้นะครับกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นเหมือนกับสนธิสัญญาหรือว่าเป็นแบบ รอบการประชุมอาบูดาบีนะครับเป็นเหมือนกับเป็นตัวจ้างแรงงานมากกว่านะครับ ก็บอกว่าครม.วันนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าอย่างที่เราวิเคราะห์กันพี่หมอวิเคราะห์ก็คือ เมื่อวันที่22เขาต้องส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียน ไม่น่าจะเร็วนะครับเพราะงั้น สัปดาห์นี้ ก็เลยไม่มีนะครับตามที่เราคิดกันนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ มีคนเริ่มออกมาบ่นนะครับว่ามันไม่ขยับเขยื้อนมันช้ามันไม่ไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ มีประเด็นเรื่องนี้แหละครับก็คือเรื่องของน้ำมันขึ้นนะครับมันก็ มีคนพิมพ์มานะครับว่า น้ำมันขึ้นอีกแล้วครับพี่หมอ นะครับน้ำมันก็แพงจริงๆนะครับ วันนี้ใครใช้ ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณสมบัติบอกโรคเลื่อนหรือเปล่าครับ นะครับมีคนพิมพ์มาว่ายากนะครับส่วนใหญ่จะพิมพ์มาว่ายากนะครับทุกคนท้อกันแล้วหรือยังครับ <laughs> นะครับอย่าเพิ่งท้อครับเพราะว่าถ้าเราท้อนะครับกลุ่มเรามีอยู่ 38,000 40,000 นะครับยังมีคนอีกตั้ง20กว่าล้านคนนะครับ แล้วก็ ตัววันนี้ก็ครม.เป็นวันนี้นะครับไม่มีข่าวอะไรนะครับแล้วก็ที่มีคนพยากรณ์ไว้ก็คนส่วนใหญ่รู้นะครับว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับถามว่าแล้วพี่หมอคิดว่ายังไงมันจะเข้าไปเมื่อไหร่นะครับ ก็อย่างเร็วนะครับก็อีกสัก2 อาทิตย์ <laughs> อย่างช้าไม่รู้เลยครับว่าจะอีกนานแค่ไหนเพราะว่า โดยส่วนตัวพี่หมอคิดว่าตัวคณะกรรมการ การนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนนะครับซึ่งมี กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพเนี่ย ไม่น่าจะเห็นด้วย กับการ ให้ผู้ประกันตนเข้าถึงเงินก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพหลายๆอย่างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีฮะเงิน ต้องบอกเลยว่าเงินประกันสังคมเนี่ยหลักๆก็อยู่ในตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับตอนนี้รัฐบาลยังต้องหาเงินกู้นะครับ อีกมากมายนะครับเขาคงจะ ไม่สามารถหาเงินได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ อันนี้มาดูอีกประเด็นที่2นะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพี่หมอไปกับเพื่อน สมาชิกคนหนึ่งนะครับก็ไปที่พรรคกล้ามานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปกับคุณจิมนะครับ ก็เป็นแกนนำอยู่คนหนึ่งนะครับไปพรรคกล้านะครับในวันประมาณสัก ก่อนจะมีการเลือกตั้งสส เขตหลักสี่นะครับก็ประมาณสักปลายปลายเดือน มกรานะครับก็ไปยื่นหนังสือคุณกรณ์นะครับจาติกวณิชนะครับคุณกรณ์ก็รับหนังสือแล้วก็มอบหมายให้กับ ผู้บริหารพรรคคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณ เอสนะครับหรือคุณพรชัยนั่นเองนะครับเมื่อวันศุกร์ไปมานะครับโดยบังเอิญเนาะไปเจอคุณ เอสมานะครับคุณเอสก็ แจ้งมานะครับว่า ได้อ่านหนังสือแล้วนะครับแต่ว่า เขาจะทำให้เราอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะตามนะครับ ตอนแรกก็คุยกันหลายประเด็นนะครับว่าเขาบอกว่าเอ๊ะเงินมันจะใช้เท่าไหร่นะครับคำถามของเขาเขาก็คงจะวิเคราะห์แหละครับพี่หมอก็เลยตอบไปว่าถ้าคืน 30% ทุกคนใช้ประมาณ 500,000 ล้านครับเขาก็ทำตาลูกวาว ไม่ <laughs> ใช่นะครับพี่หมอทำเองนะครับก็บอกว่ามันคงยากนะครับ แล้วก็คืนเนี่ยมักจะมีน่าจะมีปัญหานะครับเขาก็บอกว่าด้วยเจตนารมณ์ ของกฎหมายนะครับอยากให้พวกเรามีเงินมีกินใช้ตอนแก่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพรรคกล้าเองเนี่ยก็ น่าจะไม่ได้ตอบสนองในเรื่องที่ เรา อยากเข้าถึงเงินเรานะครับในรูปแบบของการคืนหรือการกู้ นะครับบอกว่ากู้ก็ไปให้กู้สถาบันการเงินทำไมต้องมากู้กับประกันสังคมเราก็อธิบายไปนะว่าผู้ประกันตนเราเนี่ยไม่น่าจะกู้กับสถาบันการเงินได้นะครับก็คุยกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีเสวนาหารือกันหลายเรื่องนะครับตัวพรรคกล้านะครับ พี่หมอใช้คำว่าตัวพรรคกล้าได้มั้งเพราะคุณพรชัยเป็นบุคคลที่ทางคุณกรณ์เป็นคนมอบหมายให้ดูแลเรื่องที่เราไปยื่นนะครับ ทางคุณพรชัยก็เลยแจ้งว่าเดี๋ยวจะช่วยแล้วกันเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งเขามองเห็นก็คือตัวรัฐบาล ยังส่งเงินสมทบไม่ครบนะครับเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ให้นะครับพรรคกล้าก็บอกตอบพี่หมอมาแล้วนะครับว่า จะตามเรื่องของเงินสมทบให้ ว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็พรรคกล้าก็ ถ้าคิดว่าคุณพรชัยนะครับเป็นตัวแทนก็พี่หมอก็อาจจะ ไม่ได้ไปตามอะไรอีกแล้วที่พรรคกล้านะครับถ้า เป็นแบบนี้หรือถ้าใครมียังไงนะครับยังอยากจะไปพรรคอื่นๆก็แจ้งพี่หมอมาได้นะครับ สุดท้ายฮะเรื่องของตัวพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเผื่อมีคนเพิ่งมารู้เพิ่งมาดูนะครับ ก็พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยพี่หมอไป มาล่าสุดนะครับ ไปมาทั้งหมดแล้ว2ครั้งครั้งแรกก็คือ ไปพบคุณหญิงนะครับในวันตรุษจีนนะครับคุณหญิงก็รับหนังสือและรับว่าจะช่วย ในข้อเรียกร้องของเรานะครับครั้งที่2ก็คือไปมาก่อนที่จะมีการ ประชุมก่อนที่จะ ยื่นเข้าครม.ก็คือวันที่21 กุมภาพันธ์ นะครับเขาก็แจ้งว่า ควรจะ ทำหนังสือไปที่นายกรัฐมนตรีโดยตรงโดยไปขอตัว พระราชกำหนดคืนเงินนะครับโดยตัด3ขอทิ้ง เหลือแค่1ข้อเท่านั้นก็คือให้นายกนะครับ คืนเงินเรานะครับซึ่งให้พี่หมอเนี่ยไปเขียนพี่หมอก็นั่งเขียนนะครับมาเกือบจะ2อาทิตย์นะครับก็เขียนทั้งหมดแล้วทำเป็นหนังสือแล้วนะครับมียื่นไปที่ตัว คุณพึ่งนะครับดร.พึ่ง ก็เดี๋ยวจะทำเป็นหนังสือแล้วก็เอาไปยื่นเป็นรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้หนังสือได้ร่างออกมาเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อวาน นะครับแล้วก็ จัดเตรียมพิมพ์เป็นรูปเล่มต่างๆเป็นรูปเป็นหนังสือนะครับพี่หมอแชร์เอาไว้ในลิงก์ให้ใครอยากจะไปอ่านแบบชัดๆนะครับก็เดี๋ยวอ่านกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีการสื่อสารนะครับ นี่ฮะ อยู่ในตัว เขาเรียกว่าอะไรฮะ กลุ่มนะครับ Open Chat ของไทยสร้างไทยนะครับแล้วก็คุณพึ่งก็ส่งมาให้โดยตรงนะครับพี่หมอเปิดให้ฟัง นะครับ
ว่าบำนาญหรือว่าบำเหน็จนะคะเขาอยากจะมีสิทธิ์เลือกว่าเอาเงินก้อนหรือจะเอา
นี่นะฮะ
บำนาญนะคะ ทีนี้ก็เลยเขาทำมาประมาณ2 ปีแล้วจะมีอยู่ประมาณ2-3กลุ่มนะคะแต่ว่ากลุ่มหมอบูรณ์นะคะอาจจะมีบางคนได้เห็นบ้างหมอบูรณ์ก็คือกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานนะคะแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือขอคืนไม่ใช่ขอทานเขาจะ คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าแยกกลุ่มกันทีนี้เขาก็รวมตัวกันไปประท้วงหลายที่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นข่าวดังอยู่
นี่นะฮะก็เป็นคลิปนะครับสั้นๆเดี๋ยวพี่หมอเปิดให้ฝั่งตัว Facebook ดูบ้าง
ว่าบำนาญหรือว่าบำเหน็จนะคะเขาอยากจะมีสิทธิ์เลือกว่าเอาเงินก้อนหรือจะเอาบำนาญนะคะทีนี้ก็เลยเขาทำมาประมาณ2
นะครับ
ปีแล้วจะมีอยู่ประมาณ2-3กลุ่มนะคะแต่ว่ากลุ่มหมอบูรณ์นะคะอาจจะมีบางคนได้เห็นบ้างหมอบูรณ์ก็คือกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานนะคะแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือขอคืนไม่ใช่ขอทานเขาจะ
ครับก็
คล้ายๆกันนะคะ
อันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือเป็นห้องประชุมของพรรคไทยสร้างไทยเป็นทีมนโยบายนะครับเขาก็วันสัปดาห์นี้วันนี้นะครับเขาก็คุยนะครับ แล้วก็แจ้งว่า ยังทำเรื่องเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือต้องบอกเลยนะครับว่า เราก็ ยังมุ่งต่อไปนะครับที่พรรคการเมืองเพราะว่ามีคนสรุปมานะครับว่าการเรียกร้องครั้งนี้ มันต้องอาศัยนักการเมืองนะครับ ที่จะช่วยให้ข้อเรียกร้องของเราเนี่ย เป็นไปได้และเป็นจริงนะครับ ก็คร่าวๆสรุป3เรื่องนะครับเรื่องแรกคือวันนี้ ตัวกระทรวงแรงงานไม่ได้เสนอเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวพระราชบัญญัติประกันสังคม เข้าสู่คณะรัฐมนตรีเลยนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ข้อ2ตัวพรรคกล้าเองนะครับก็ ยื่นหนังสือไปนะครับก็ ยังไม่มีการตอบสนองที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องเรานะครับ เขาก็แจ้งมาว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมในส่วนของการทวงเงินของเงินสมทบของภาครัฐให้ แล้วก็สุดท้ายนะครับวันนี้ ตัวพรรคไทยสร้างไทยนะครับพี่หมอก็ร่างหนังสือแล้วส่งไปให้คุณพึ่งแล้วนะครับคุณพึ่งวันนี้มีคุยเรื่อง นโยบายพรรคในห้องของแกนะครับใครมีคำถามอะไรถามได้เลยครับพี่หมออัปเดต3เรื่องวันนี้ให้ทราบ พี่หมอจะไล่ดูนะครับว่ามีใครมีคำถามอะไรไหม นะครับขออ่านก่อน มีนะครับ คุณ ขออ่านในส่วนของ YouTube นะครับ ก็มีคนนะครับคิดจะแบบใช้พระเพลิงนะครับพี่หมอไม่ <laughs> อ่านแล้วตกใจนิดนึงนะครับ โทษทีพอดีวันนี้ไม่พร้อมเรื่องอุปกรณ์นะครับ มีคนพิมพ์มานะครับว่า ให้เรารวมตัวกันเยอะๆนะครับคุณนิกูลแก่นแก้วถูกครับเราต้องรวมตัวกันเยอะๆนะฮะ เราต้องหาวันเวลารวมตัวกันอย่างอันดับแรกนะครับเรารวมตัวกันนี้ให้เยอะขึ้นนะครับคุณนิกูลก็ช่วยกันแชร์ โพสต์ออกไปนะครับเพื่อให้มีการรวมตัวกันเยอะๆนะครับ คนประกันสังคมไม่ออกมาครับนะครับคุณนิกูลแก่นแก้วใช่หมายถึงสมาชิกถูกไหมฮะ หรือเจ้าหน้าที่ประกันสังคมฮะเขาว่าคนประกันสังคมคือ ตัวผู้ประกันตนถูกไหมฮะไม่ได้ออกมานะฮะ พี่หมออ่านนะครับมีใครมีคำถามมีอะไรได้นะครับ ส่วนน้อยก็ให้มาครับ มีคนบอกว่าความจริงใจไม่มีที่จะทำครับ เนาะก็เขาก็พูดให้เราแต่รอรอรอนะครับ คนเยอะก็ ตังพอจ่ายหรือเปล่า <laughs> ก็มีประมาณนี้ฮะส่วนใหญ่จะมาแบบว่า แสดงความคิดเห็นว่าควรจะทำยังไงนะครับพี่หมอจะพยายามอ่าน มีคนบอกสรุปให้มันบอกมาเลยสรุปมันมีเงินไหมหรือผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะก็ หัวหน้าพรรคการเมืองที่พี่หมอไปมาหานั้นความจริงใจที่จะ เข้าหาสุ หัวหน้าพรรคการเมืองที่พี่หมอไปมาหานั้นไปหามานั้นมีความจริงใจที่จะเข้าหาสุชาติชมกลิ่นหรือเปล่าครับ ถ้าพรรคการเมืองนั้นมีความกล้าพออย่างน้อยสุชาติชมกลิ่นก็น่าจะมีความละอายบ้าง ถ้าพรรคการเมืองนั้นกล้าชน คือ หลายพรรคก็ พยายามแล้วนะครับอย่างเช่นตอนสมัยนู้นที่ เราไปที่พรรคของคุณเต้นะครับคุณเต้ก็ไปหาคุณสุชาติมานะครับคุณสุชาติก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้กฎหมายให้ครับ แต่ว่างวดนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะ มีคนไปถามเขาหรือเปล่านะครับ นัดวันมาไปกระทรวงแรงงานเลยครับ ก็เคยนัดแล้วหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาครับ <laughs> ลองช่วยกันนัดดูครับพี่หมอพร้อม เดี๋ยวพี่หมออ่านฝั่ง Facebook บ้างนะครับ จะได้เท่าเทียมกันนะครับ มีคนนะครับมาวิจารณ์เรื่องการ นโยบายท่านนายกนะครับน้ำมันขึ้นก็ให้ประชาชนประหยัด <laughs> นะครับ คุณลูกพิมพ์นะครับทศพลบอกว่าต้องสู้ครับ นะครับ คุณซุ้ม เพชรเกรียงไกรนะครับบอกว่าสู้ต่อครับพี่หมอครับ ไม่เคยเชื่อรัฐบาลนี้ รัฐบาลประยุทธ์แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะพี่หมอไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ คุณ ชื่อเหมือนหยกนะครับสักอย่างหนึ่งเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกครับ แล้วก็คุณอดุลนะครับสส ทุกคนนิ่งทำอะไรเพื่อประชาชนไม่มีนะครับ คุณวันชัยอบอุ่นไม่ว่ารัฐบาลไหน ผมก็นั่งยันนอนยันครับว่าไม่ช่วยแน่นอนดูท่าทางยากครับพี่หมอดูแล้ว อะไรก็ยากไปหมดนะครับคุณคนต้นทางนะครับ แล้วก็มีคุณกมลชัยนะครับสิวิไรนะครับพฤษภา คงได้เข้าสภาแต่ไม่ใช่สามขอ <laughs> แล้วอะไรล่ะครับที่จะเข้า แล้วสามขอจะไปเข้าเมื่อไหร่ฮะ แล้วก็คุณอุราชัน มังกรนะครับสวัสดี คุณสมบัตินะครับน้องขุนสารทำไมไม่คืน ให้คนที่ต้องการ ท่านใดไม่ต้องการก็รอ55ครับ คุณกฤชพรนะครับ ทำไมต้องมาห่วงจังตอนแก่ตอนที่มันเดือดร้อนนะครับ เขาก็อ้างนะครับว่ากฎหมายมันทำมาแบบนั้นนะครับ เขาอธิบายว่าอย่างนั้น คุณอบังนะครับอบังกริลแมน มาให้กำลังใจครับคุณหมอสู้ๆครับ คุณสมบัติก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้อัด <laughs> ผู้ประกันตนนะครับ คุณอบังกริลแมนถ้าตรงนี้ได้กลับคืนมาในเงินสมทบจะทำให้คนที่ไม่มีทุนสามารถมีเงินประกอบอาชีพได้เลยครับนะครับก็เห็นด้วยฮะ เมื่อไหร่นะครับที่เขาจะเข้าใจแล้วก็เขาคิดจะทำเนาะส่วนคนมีตังมีเงินนะครับอย่าง3ข้อที่พี่หมอบอกนะครับว่าคนที่ออกไปแล้วให้คืนทั้งหมดเลยถ้าไม่ไปเอาคืนแสดงว่าคุณมีตังคุณก็ไปรอรับบำเหน็จบำนาญเอาถูกไหมฮะ ในสิ่งที่พี่หมอเขียนหนังสือนะครับ ข้อ2ก็คือคนที่ทำอยู่ก็รับไป 30% เพราะยังไงคุณก็ยังต้องอยู่ในระบบประกันสังคมถูกไหมฮะ แล้วก็ถ้าไม่ไปรับคุณก็จะได้เต็มๆนะครับคนที่มารับก็รับเป็นบำเหน็จละกันจะได้ไม่มีปัญหาตอนจ่ายเงินคืนนะครับและการรับเป็นบำเหน็จเนี่ยมันจะทำให้กองทุนประกันสังคมไม่ล่มด้วยนะครับในความคิดพี่หมอว่าการรับเป็นบำนาญนี่แหละ ที่มันแบบจ่ายไม่มีขีดจำกัดนี่แหละจะทำให้กองทุนประกันสังคมล่มนะครับส่วนข้อ3นะครับคนที่รับบำนาญไปแล้วนะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งในการเปิดให้เขาเลือกบำเหน็จได้เขามาเอาคืนไป เท่าที่จำนวน หักกบกับเงินบำนาญที่รับไปนั่นเองนะครับก็เป็น3ข้อที่เขียนไปให้ตัว พรรคไทยสร้างไทยนั่นเองนะครับ พี่หมอพยายามอ่านความเห็นทุกคนนะครับเพื่อเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ คุณสมทวินบุญกอดนะครับว่า เขาอยากใช้ตอนมีชีวิตนะเงินเห็นด้วยครับแล้วก็คุณนิชกูลธาตุทองนะครับทุกครั้งเลยเป็นคนที่ ช่วยพี่หมอตลอดนะครับช่วยส่งดาวให้สงสัยหมดสิทธิ์รวมตัวกันอีกครั้งนะครับ เด็กเขื่อนโจ้ลำแชะนะครับพี่หมอครับความหวังผมอยู่ที่พี่หมอครับ ขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมไปรวมตอนนี้แย่ผมแย่มากครับหมอครับเข้าใจฮะ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ออกไปก็ได้นะครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนใหญ่จะได้กำลังใจนะครับกำลังใจเต็มล้นเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับงั้นพี่หมอสรุปอีกทีนะครับวันนี้ เป็นวันที่8นะครับเดือนมีนา 2565 นะครับตัวพระราชบัญญัติตัวกฎกระทรวงที่เจ้ากระทรวงพูดไว้วันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ 2 พรรคกล้านะครับก็จะช่วยพวกผู้ประกันตนด้วยการช่วยทวงเงิน นะครับช่วยทวงเงินตัว สมทบชราภาพจากรัฐให้นะครับเป็นสิ่งที่พรรคกล้าแจ้งพี่หมอมาครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือตัวพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็ยังคงที่จะช่วยพวกเราในการขอคืนเงินพี่หมอทำจดหมายเดี๋ยวไปยื่นนะครับ คุณสมเกียรตินะครับช่วงนี้พี่หมอตามคุณสมเกียรติดูนะครับก็โพสต์นะครับก็ขอบคุณมากๆที่เป็นคนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มเราเคลื่อนไหวนะครับทำให้กลุ่มเราไม่นิ่งนะครับคุณสมเกียรติพิมพ์มานะครับเชื่อเถอะว่าทำได้เพียงแต่เขาไม่คิดจะทำหรือ ก็บ่ายเบี่ยงเพื่อปกปิดไม่ให้เรารู้ว่าเงินมีอยู่จริงหรือไม่นะครับลองเปลี่ยนรัฐบาลและตัวรัฐมนตรีดูสิ ทำไม่ได้ก็ออกไป <laughs> นะครับเครื่องหมายตกใจ4อันนะครับขอบคุณสำหรับการเหน็ดเหนื่อยของพี่หมอ นะครับ ครับขอบคุณคุณสมเกียรตินะครับ ต่อไปนะครับคุณสมนึกนนทวันนะครับก็พิมพ์มาแบบถ้าอายุ60ปีส่งประกันสังคมมาตลอดม33จะได้เงินแบบไหนนะครับก็ต้องตอบคุณสมนึกว่าส่งมาตลอดอายุ60ปีต้องดูว่าส่งเนี้ย ถึง180เดือนหรือเปล่า ถ้า ตั้งแต่180เดือนขึ้นไปได้รับเป็นเงินเดือนนะครับเป็นบำนาญเรียกว่าบำนาญชราภาพครับ มีคนมาถามคำถามนะชื่อคุณสมนึกนนทวันอายุใกล้60แล้วหรือยังฮะ ก็มีคนมาสวัสดีนะครับ ตั้งแต่เข้ามาฟังได้รับความรู้เยอะเลย ยินดีครับเดี๋ยวพี่หมอก็จะพยายามทำหลายๆเรื่องให้นะครับขอบคุณฮะ คุณฮาร์สครับแสงประจักษ์นะครับ เป็นคนอุดรนะฮะ <laughs> นามสกุลประจักษ์นะครับหวังว่าจะไม่ใช่หนองประจักษ์ ก็คร่าวๆนะมีเท่านี้ก็ พี่หมอพยายามอ่านนะครับคำถาม ตอนนี้มาฝั่งตัวของ YouTube บ้างนะครับ มีคนบอกนัดวันไปกระทรวงแรงงานมีทั้งสองฝั่งนะครับถ้าใครพร้อมก็ไปได้พี่หมอพร้อมทุกวัน มันต้องหลายๆพรรคครับแต่คุณเต้คนเดียวมันยังน้อยไปครับขออีกสัก 2-3 พรรคไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งอ๋อครับ ก็ นอกจากคุณเต้แล้วนะครับมีอดีต นายกรัฐมนตรีนะครับก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็เคยนะพี่หมอไปหาแล้วเขาก็ต่อสายหาคุณ รัฐมนตรีทันทีเช่นกันนะครับส่วนใหญ่แล้วคนก็คิดว่าวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะช่วยผู้ประกันตนเข้าถึงเงินตรงนี้เนื่องจากมันไม่มีกฎหมายนะครับเขาอ้างแบบนั้นก็คือต้องสร้างกฎหมายขึ้นมาระดับแรกเลยก็คือรัฐมนตรีออกกฎกระทรวงนะครับ ซึ่ง ออกกฎกระทรวง ให้คืนเงินซึ่งมันควรจะทำได้นะครับรัฐมนตรีทำไม่ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่เห็นนะครับว่าใครแบบคุยกับพี่หมอแล้วโทรไปหานายกเลยนะครับไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันนะครับ ต่อไปมาอ่านต่อนะครับ คุณประชารีนะครับ อาสนุกนะครับ บอกเลยว่าไม่มีวันได้ ตายก่อนนะครับไม่บอกเลยว่าไม่มีวันได้ตายก่อนนะครับ ต่อไปคุณ Y7 Stone นะครับ หวัดดีครับพี่หมอในความคิดผมเงินน่ะมีแต่ตัวเลขมันไม่มีอยู่จริง ตัวเลขมันไม่มีอยู่จริงเพราะเอาไปหมุนหมดแล้วครับเขารวย ทุกคนแต่ประชาชนเดือดร้อนเขาไม่ค่อยสนใจความเดือดร้อนของเรา คืนมาคืน ต่อไปนะครับนะคุณ Oppo นะครับ Vivo นายกมาตีกอล์ฟแจกตังแคดดี้ <laughs> คนละหลายพัน คุณนิกูลแก่นแก้วนะครับคนทำประกันสังคมไม่ช่วยออกมาให้พี่หมอไปไม่กี่คนมันจะมีพลังต่อสู้หรอครับดีมากเลยครับคุณนิกูลคุณนิกูลมาด้วยนะครับ <laughs> ต่อไปคุณสายชนชาแนลนะครับผมต้องการเดี๋ยวนี้เลยครับเงิน ฮ่าฮ่าฮ่าเงินก่อนแก่สัก 30% นะครับ ก็เป็นคุณสายชนนะครับ ต่อไปคุณสมศักดิ์นะครับลายลักษณ์มันคิดว่าเราแค่ผู้ประกันตนส่วนน้อยที่เรียกร้องไงเพราะผู้ประกันตนส่วนใหญ่เขาก็เฉยๆมั้ง ถูกพี่หมอก็คิดอย่างนั้นฮะใครเห็นด้วยกับคุณสมศักดิ์ไหมฮะ ว่า มันคิดว่าเราแค่ผู้ประกันตนส่วนน้อยนะครับที่เรียกร้องไงผู้ประกันตนส่วนใหญ่เขาเฉยๆมั้งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ คนที่ได้บำนาญเยอะเขาก็อยากได้แต่เราบำนาญนิดเดียวแต่ละเดือนจะไปพอกินอะไรครับพี่หมอขอเงินก้อนไปทำทุนใช่ก็ควรจะให้เลือกถูกแล้วฮะ เปลี่ยนรัฐบาลมาถ้าไม่มีนโยบายช่วยประกันตนก็เหมือนเดิมครับก็เป็นไปได้ฮะ อยากให้ม33 3940ที่ติดโควิดทั้งหมดบุกที่กระทรวงแรงงานและประกันสังคมพร้อมกันดูซิว่าพวกมันจะทำยังไงนะครับ พี่หมอจะทำอย่างไรถึงจะได้เงินมาใช้บ้างนะครับมีคนถามคำถามนี้นะครับ ก็กำลังขออยู่ครับหรือว่า ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับออกมาอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกันตนที่นิ่งเฉยนะครับอาจจะต้องหาผู้ประกันตนที่ไม่นิ่งเฉยครับ ออกมาช่วยกันเรียกร้อง ผมอยากออกไปสู้ด้วยนะครับแต่ติดปัญหาการเดินทางไม่สะดวกจริงๆในเวลานี้กลัวโควิดและกลัวจะโดนคดีเหมือนพี่หมอครับ <laughs> นะคุณสายชน แล้วก็ ต้องออกไปช่วยกันเยอะถึงจะเป็นจริงเอาให้ได้นะครับคุณสมนึกทันใจทุกคนรู้ฮะว่าพวกเราออกมาน้อยจริงๆนะครับ รวบรวมรายชื่อทั่วประเทศนี่คุณอังคณานะครับกวีพานนะครับพี่หมอเคยรวบรวมนะครับรวบรวมได้อยู่ประมาณสัก 4-5 พันคนนะครับ ก็ ช่วยกันหลายๆช่องทางนะครับก็หวังว่าวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรสบายๆนะครับเพราะว่า ความคืบหน้าวันนี้รายงานว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้า ใดๆ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสรุปแล้วนะครับอีกทีนึงนะครับคุยเป็นครั้งที่3ครม.วันนี้ไม่มีอะไรพรรคกล้าจะช่วยเราในการทวงคืนเงินสมทบส่วนรัฐบาลพรรคไทยสร้างไทยยังคงทำต่อไปนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่า จะเป็นยังไงแล้วก็จะมีกิจกรรมใดๆนะครับก็คอยติดตามการไลฟ์การออกไปหาพี่หมอนะครับแล้วก็ช่วยกด ตัว Subscribe นะครับสำหรับคนที่ ดูอยู่ใน YouTube นะครับคนที่ ดูอยู่ใน Facebook นะครับพี่หมอพยายาม ทำตัว YouTube ให้มันโต มีเป้าหมาย 10,000 คน 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยที่อยู่ใน Facebook เนี่ยที่ยังไม่ได้เป็นผู้ติดตามพี่หมอเข้าไปกดด้วยนะครับ พี่หมอขออ่านตัวผู้ประกันตนที่อายุไม่ถึง 55 ปีจะได้รับเงินชราภาพมองเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ ที่จะสู้เพื่อสิทธิ์ก็คือผู้ประกันตนอายุประมาณ 50-55 ปี ถูกเลยครับ อันนี้เป็นแบบการวิเคราะห์ที่ถูกต้องครับพี่หมอดูในส่วนของการตัวเลขของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับกลุ่มเราเนี่ยอายุเยอะ มากที่สุดนะครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่45อัพถึงเกือบ50นะครับแล้วก็ ใหญ่ๆเลยมากเกิน 50% จะอยู่ตั้งแต่ประมาณ35ถึง60นะครับ กลุ่มเราก็จะเป็นแบบนั้น คุณ ให้รักและให้กำลังใจวิเคราะห์ได้ถูกต้องฮะ ขอบคุณคุณ อาบังนะครับอาบังกริลแมนที่จะไปติดตาม ในพี่หมอนะครับ ก็พี่หมอช่องว่าบูนชาแนลนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ไลฟ์ประมาณ40นาทีแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูนี้นะครับ มีความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็คอยติดตามพี่หมอแล้วกันเนาะวันนี้3เรื่องก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ